สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูบิงโกอีกครั้งนะคะ คราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องคำคล้องจองกันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำขวัญค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคำขวัญเป็นยังไงกันบ้าง เด็กๆ เรามาทวนเรื่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ คำคล้องจองจะแบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกัน หนึ่ง คือหนึ่งพยางค์ สอง มีสองพยางค์ สาม มีสามพยางค์ แล้วก็สี่มีสี่พยางค์ ซึ่งคำคล้องจอง สิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ มีสระเหมือนกัน แล้วก็มีตัวสะกดมาตราเดียวกัน ซึ่งหนึ่ง สอง และสามพยางค์จะเป็นคำสุดท้ายของกลุ่มที่หนึ่ง คล้องจองกับคำแรกของกลุ่มที่สอง แต่ถ้าเป็นสี่พยางค์จะมีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่างคืออะไรจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีความพิเศษคือตรงที่ว่าถ้าเป็นคำคล้องจองที่มีสี่พยางค์จะคล้องจองกับคำสุดท้ายของกลุ่มที่หนึ่ง คล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองของกลุ่มที่สองค่ะ เนี่ยคือความพิเศษของคำคล้องจอง ทีนี้เรามาดูคำขวัญกันว่าคำขวัญนั้นคืออะไรค่ะ คำขวัญนะคะ คำขวัญก็คือถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ หรือเชิญชวนให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ซึ่งการเขียนหลักคำหลักการเขียนคำขวัญนะคะ คือต้องเป็นข้อความที่สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ แบ่งเป็นวรรคเล็กๆ และมีเสียงสัมผัสที่คล้องจองกัน เพื่อให้จดจำได้ง่าย และไพเราะค่ะ ยกตัวยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ รอบคอบ รู้คิด มีจิตสาธารณะ อันนี้คือคำขวัญวันเด็ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาคิดว่าคำขวัญเนี้ยคือเพื่อปลูกฝังให้เยาวชน รู้จักรอบคอบ รู้จักคิด แล้วก็มีจิตใจที่สาธารณะเป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นได้ เห็นไหมคะ คำว่าคิด กับคำว่าจิต มีสระอิและมาตราตัวสะกดอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มีสระอิและดอเด็กอยู่ในมาตราแม่กดเป็นตัวสะกด เด็กๆเห็นไหมคะ เรามาดูตัวอย่างอันถัดไปค่ะ อ่านหนังสือวันละนิด ชีวิตจะก้าวหน้า เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีคำคล้องจองตรงไหนที่อยู่ในคำขวัญ คำที่มันสัมผัสกัน คำว่าอะไรคะ คำว่านิดกับวิทย์ นิดผสมด้วยสระอี วิทย์ผสมด้วยสระอิเหมือนกัน แล้วมาตราตัวสะกดคือ มาตราแม่กดเหมือนกัน คำขวัญคำนี้เขาพูดว่าชักชวนให้เด็กๆเนี่ยช่วยรักการอ่านหนังสือ แนะนำให้อ่านหนังสือทุกวันจนติดเป็นนิสัย แล้วชี้ให้เห็นว่าประโยชน์ของการอ่านหนังสือเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้ทันเหตุการณ์ มีความรู้ทันโลกภายนอก ตัวอย่างคำขวัญอันถัดไปนะคะ ประเพณีมีค่า ร่วมรักษาเอกลักษณ์ไทย เด็กๆเห็นไหมคะ คำไหนเอ่ยที่เป็นคำสัมผัสคล้องจองกันในคำขวัญนี้ คือคำว่าอะไรคะ คำว่าค่า กับคำว่าสา เป็นสระอา นี่ก็เป็นสระอา แล้วอยู่ในมาตราแม่กอกา ก็คือไม่มีตัวสะกด ซึ่งคำขวัญนี้รณรงค์ให้รู้จักรักษาประเพณีไทยอันดีงาม ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีว่าประเพณีสงกรานต์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของไทย เป็นขนบธรรมเนียมไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิม เราจึงควรร่วมกันอนุรักษ์ให้มันคงอยู่สืบไปต่อไปเรามาฝึกอ่านคำขวัญกันนะคะ คำขวัญคำแรก ขายเสียงขายสิทธิ์ เหมือนขายชีวิตขายชาติ คำคล้องจองคือคำว่า สิทธิ์กับวิทย์ เด็กๆดูนะคะ คุณครูจะขีดไว้ให้ให้เด็กๆดูง่ายๆ ว่ามันคือคำคล้องจองกันคำถัดไปอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะเด็กๆ คิดอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี คำว่า สรรกับคำว่าทัน คล้องจองกัน เห็นไหมคะ สระอะกับนอหนูเป็นตัวสะกด สระอะกับนอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ต้นไม้ควรรักษา หมั่นปลูกป่าอย่าทำลาย คำว่า สา กับคำว่า ป่าคล้องจองกัน ให้เด็กๆโยงเส้นตึ๊ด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 อ่า ประโยคถัดไปคำขวัญถัดไป ป่าดีน้ำอุดม ป่าล่มน้ำเหือดหาย คำว่าดมกับคำว่าล่ม มีสระโอกับมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กมเหมือนกัน ง่ายๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆไม่ยากเลย เมืองไทยจะรุ่งเรือง พลเมืองต้องมีวินัย คำว่าเรืองกับคำว่าเมือง สระเอือและมาตราตัวสะกดคือ แม่กง รู้รักสามัคคี ทำความดีเพื่อแผ่นดิน คำคล้องจองที่สัมผัสกันคือคำว่า คีกับ ดี หากคุณรักครอบครัว อย่ามัวเมายาเสพติด คำว่า ครัว กับคำว่า มัว เห็นไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ง่ายๆเลยนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองฝึกอ่านแล้วคิดตามนะคะว่า คำไหน ในคำขวัญที่มันคล้องจองกัน ลำดับต่อไปนะคะ คุณครูให้เด็กๆเปิดหนังสือค่ะ หนังสือเรียนเล่มสีชมพูนะคะ หน้าตาแบบนี้ หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ เด็กๆเปิดนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดแล้ว ให้เด็กๆอ่านบทร้อยกอง สุภาษิตเรื่องแมงมุม แล้วสังเกตคำคล้องจองในบทกลอน เด็กๆเปิดหนังสือเจอหนังสือหรือยังคะ หนังสือเล่มสีชมพูนะคะ ที่เป็นหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถ้าเจอแล้วเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แมงเอ๋ยแมงมุม ขยุ่มหลังคาที่อาศัย สั่งสอนลูกรักให้ชักใย ลูกไถลไม่ทำต้องจำตี ได้ความเจ็บแค้นแสนสาหัส เพราะขืนขัดถ้อยคำแล้วซ้ำหนี เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าเป็นดังเช่นนี้ สิ่งไม่ดีครูว่าอย่าทำเอ่ย หลังจากที่เด็กๆอ่านบทบทดอกสร้อยสุภาษิตไปแล้วนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองขีดเส้นคำที่คล้องจองกัน แล้วโยงเส้น ยกตัวอย่างเช่น คำว่ามุม คำว่ามุมประสมด้วยอะไรคะเด็กๆ ประสมด้วยสระอุ แล้วมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ มอม้าเป็นตัวสะกด บทถัดไป วรรคถัดไป คำไหนที่เป็นสระอุและมอม้าตัวสะกด ใช่แล้วค่ะ คำว่าขยุ่ม ให้เด็กๆโยงเส้นลากเส้นมา แบบนี้ อ่า โอเคไหมคะ แล้วก็ขีดเส้นคำที่คล้องจอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองฝึกทำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถหาคำคล้องจองหรือคำสัมผัสกันในบทดอกสร้อยสุภาษิตแมงมุมเจอไหมคะ อ่ะ ต่อไปเรามาสรุปเรื่องคำคล้องจองที่เราได้เรียนกันไปนะคะ คำคล้องจองจะเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน แล้วมีเสียงสระเหมือนกัน ส่วนคำขวัญมักจะเป็นข้อความสั้นๆที่คล้องจองกัน เพื่อให้จดจำได้ง่าย และมีความไพเราะ ชี้ให้เห็นสิ่งถูกต้องดีงาม แล้วให้คติสอนใจกับเรา ส่วนการบ้านวันนี้นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเล่มสีส้มที่เป็นแบบฝึกหัดค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เด็กๆเปิดหนังสือเล่มสีส้มนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถ้าเด็กๆเปิดแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราต้องทำอะไร วันนี้นะคุณครูมีการบ้านไม่เยอะ คุณครูให้โยงเส้นเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วอันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนนำข้อความด้านบนไปเติมให้เป็นคำขวัญที่ถูกต้อง มีคำว่าไทยเจริญ ข้ามถนนระวังรถ มีจิตสาธารณะ ต้นไม้เท่านั้นทั้งกันและแก้ เป็นเศรษฐีวันหน้า คำพวกนี้ เราเลือกมาใส่ให้ตรงกับคำขวัญที่กำหนดให้ โดยให้เด็กๆดูคำที่มันสัมผัสคล้องจองกัน ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ ขับรถระวังคน เด็กๆดูสิคะ เราต้องดูที่ตัวไหนลูก เราต้องดูที่คำว่าคน คำว่าคนประสมด้วยอะไรคะ สระโอ และอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน ทีนี้เด็กๆมาดูสิคะ คำไหน ที่มีคำสระโอ และมาตราสะกดแม่กนอยู่ในคำขวัญ เจอไหมเอ่ย อ่ะ ใช่แล้วค่ะ คำว่าถนน คำว่าถนน ถอนอโอนอถนน ถนนคือสระโอ และอยู่ในมาตราแม่กนเหมือนกับคำว่าคนเลย เด็กๆก็เอาคำว่าข้ามถนนระวังรถมาใส่ให้ตรงกับข้อหนึ่ง เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ลองทำเองนะคะ สังเกตง่ายๆ ดูคำข้างหลัง แล้วคำไหนที่มันสัมผัสคล้องจองกันก็คือคำที่มีสระและตัวสะกดเหมือนกัน ก็ให้นักเรียนเอามาใส่ให้ถูกต้อง ค่ะ การบ้านข้อต่อไปนะคะ คุณครูให้เด็กๆแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นไม้ และการรักษาธรรมชาติมาคนละหนึ่งคำขวัญ เด็กๆลองแต่งเองนะคะ ลองคิดคำที่มันสัมผัสคล้องจองกัน หรือถ้าใครแต่งไม่ได้ สามารถไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ แล้วช่วยกันแต่งและเขียนมาให้คุณครูดูหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองยกตัวอย่างมาหนึ่งประโยค คุณครูลองแต่งแล้ว คุณครูแต่งว่า ป่าไม้นั้นมีค่า ช่วยรักษาอย่าทำลาย อันนี้คือคำขวัญเกี่ยวกับป่าไม้ที่คุณครูแต่ง เด็กๆดูคำที่มันสัมผัสคล้องจองกันในคำขวัญนี้ คือคำว่าค่ากับคำว่าสา เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆขีดเส้นคำที่มันสัมผัสกัน และโยงเส้น ให้คุณครูดูด้วยว่ามันสัมผัสกัน เข้าใจไหมคะ เนี่ยคำว่าค่าคือสระอา คำว่าสามีสระอา และทั้งคู่ไม่มีตัวสะกด ก็คืออยู่ในมาตราแม่กอกา ลองดูนะคะ ลองแต่งไม่ยากนะคะ ลองช่วยๆกันคิดกับคุณพ่อคุณแม่ หรือใครมีพี่ก็ให้พี่ช่วยคิดกันได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรื่องคำคล้องจองคำขวัญไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ